เอาละครับท่านผู้ชมครับกลับมาติดตามเรื่องพลบค่ำต่อนะครับมีเรื่องราวดีๆเป็นกำลังใจให้กับเกษตรกรโดยเฉพาะแม่เกษตรกรรุ่นใหม่นะครับ
ค่ะ อือหือ
เมื่อวานนี้ดีแท็นะครับ Exim Bank กรมส่งเสริมการเกษตรมูลนิธิร่วมด้วยช่วยกันสำนึกรักบ้านเกิดครับเขาจัดเวทีประกวดเกษตรกรสำนึกรักบ้านเกิดปีที่
ค่ะ
12ภายใต้แนวคิดการเกษตรเพื่อการส่งออกนะครับแล้วก็ผู้ที่ชนะเลิศนะฮะเป็นเกษตรกรผู้ผลิตสมุนไพรส่งออกจากอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากนะครับไปติดตามจากรายงานครับเชิญครับ
อืม
หลังจากที่มูลนิธิร่วมด้วยช่วยกันสำนึกรักบ้านเกิดโดยคุณบุญชัยเบญจรงคกุลประธานกรรมการมูลนิธิได้ร่วมกับกรมส่งเสริมการเกษตร Exim Bank และบมจ. Total Access Communication หรือว่า DTAC เปิดรับสมัครเกษตรกรที่พร้อมยกระดับสู่ผู้ประกอบการภายใต้แนวคิดการเกษตรเพื่อการส่งออกเพื่อส่งเสริมสนับสนุนเกษตรกรที่มีความพร้อมในการพัฒนาสินค้าผลิตภัณฑ์ไปสู่สากลให้มีความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน โครงการประกวดเกษตรกรสำนึกรักบ้านเกิดจัดขึ้นเป็นปีที่ 12 เพื่อมุ่งหวังที่จะส่งเสริมเกษตรกรให้เติบโตก้าวหน้าไปสู่ผู้ประกอบการสร้างโอกาสและช่องทางใหม่ทางการค้าให้เกษตรกร ผู้ชนะเลิศประจำปี 2563 คือนางสาวเสาวลักษณ์มณีทองจากสวนปันแสนตำบลพระธาตุอำเภอแม่ละมาดจังหวัดตากด้วยผลงานเกษตรกรผู้ผลิตสมุนไพรส่งออกไปยังสหรัฐอเมริกาออสเตรเลียและศรีลังกาโดยแปรรูปเองขายเองทำตลาดเองได้รับเงินรางวัลสนับสนุนจำนวน 100,000 บาทซึ่งรางวัลดังกล่าวเธอตั้งใจจะนำไปมอบให้คุณแม่ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จนี้ ส่วนรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่นายสิทธาสุกันจากกลุ่มข้าวคนอินทรีย์จังหวัดพิจิตรได้รับเงินรางวัลสนับสนุน 80,000 บาทและรองชนะเลิศอันดับ2คือนายณัฐวุฒิจันเรืองเกษตรกรผู้ส่งออกทุเรียนสดและทุเรียนแปรรูปจากจันทบุรีได้รับเงินรางวัลสนับสนุนจำนวน 60,000 บาท ส่วนเกษตรกรดีเด่นจำนวน 7 ท่านได้รับเงินรางวัลสนับสนุนท่านละ 30,000 บาทครับ
ผมภูมิใจครับเพราะว่าทำให้ ความเป็นอยู่ของผู้คนในประเทศเรานะครับมีฐานะดีขึ้นนั้นทั่วถึงนะครับแล้วก็การกระจายความรู้เนี่ยจากเดิมที่รู้เป็นเฉพาะแหล่ง ตอนนี้ก็หมายว่าเขารวมตัวกันนะฮะเป็นกลุ่มที่สามารถแชร์ความรู้ออนไลน์ลูกค้าก็มาจากต่างประเทศนะครับอย่างที่เราได้ยินนะ ยอดขายบางทีขึ้นจาก10 ตันเป็น100 ตันนี่ฮะอย่างเงี้ยเป็นสิ่งที่เพราะหูมากนะครับผมว่า
จริงๆแล้วสิ่งที่เราทำมาตลอดค่ะคือการเป็นเกษตรกรที่มีคุณภาพค่ะแล้วก็เป็นเกษตรกรที่เราตั้งใจว่าเราจะผลิตอาหารให้มันเป็นยาแล้วก็เป็นเกษตรกรที่เรามีคุณค่าก็คือสำหรับการส่งออกของเราอะค่ะจริงๆอย่างที่เรามีมาตรฐานเราทำเกษตรอินทรีย์แล้วก็อย่างของเราอะค่ะเรามีการตลาดนำการผลิตเกษตรอินทรีย์ของเราที่เราทำอะค่ะเราจะมีลูกค้ามาจองสินค้าของเราล่วงหน้าก่อนเราปลูกด้วยซ้ำไปค่ะ
รางวัลที่ได้หนูจะเอาไปให้ใครครับคนแรก
<laughs> ก็น่าจะเป็น ก็อยากจะให้กับแม่ค่ะ
สำหรับข้อมูลของ Exim Bank ระบุว่าปัจจุบันสินค้าเกษตรและแปรรูปของไทยสร้างรายได้ให้แก่ประเทศปีละ 2.2 ล้านล้านบาท จึงถึงเวลาแล้วที่ไทยจะต้องหาผลิตภัณฑ์แชมเปี้ยนตัวใหม่มาเพิ่มมูลค่า จากเดิมที่เรามีสินค้าสำคัญหลายอย่างทั้งทุเรียน มันสำปะหลัง ข้าว สับปะรดและไก่ ที่ครองส่วนแบ่งตลาดโลกถึง 92% 44% 17% 14% และ 11% ตามลำดับ นอกจากนี้ในช่วงโควิด -19 ผลไม้สดแช่แข็งแช่เย็นของไทยยังเป็นที่ต้องการของตลาดโลก และมีศักยภาพเพียงพอที่จะขยายตลาดในต่างประเทศได้ในอนาคต พิเศษศรีสวัสดิ์สำนักข่าวไทยอสมท รายงาน
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับ DTAC กับมูลนิธิร่วมด้วยช่วยกันสำนึกรักบ้านเกิดนี่เขาจัดมา
ค่ะ ทุกปีเลยนะ
ทุกปีเลยนะครับ 12 ครั้งแล้ว
ยกเว้นปี 54ปี54น้ำท่วมนะคะ
จริงๆก็ทำโครงการนี้มา 13 ปี
ใช่ค่ะ
นะครับก็
เราสองคนก็ดีใจด้วยเมื่อวานได้มีโอกาสไปทำพิธีกรฮะอุ้ยแบบยังเด็กๆอยู่เลยอะค่ะ
ก็น้องสาวรักษ์นี่เราเคยไปบ้านเขามาแล้ว
ไปเห็นโรงงานเข้ามาแล้วนะคะเก่งมาก
สุดยอดอ่ะนะครับ